อ๋อม สกาวใจ ปรี๊ด เปิดแชทชาวเน็ตทักขู่ฆ่า เผยเป็นคนเดิมเตรียมแจ้งความอีกหนึ่งคดี ลั่นแม้อ้างป่วยซึมเศร้าก็ไม่ยอมความ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่ออกมาแสดงจุดยืนด้วยการ call out มาอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับนักแสดงสาวอ๋อม สกาวใจพูลสวัสดิ์และทุกครั้งที่เจ้าตัวออกมาแสดงความคิดเห็นต่างๆนานา ก็มักจะถูกเกรียนคีย์บอร์ดเข้ามาคอมเมนต์ด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายและคุกคามอยู่เรื่อยๆ จนต้องหอบหลักฐานโร่แจ้งความดำเนินคดี ในข้อหาหมิ่นประมาทไปแล้ว แต่ไม่วายยังถูกนักเลงเกรียนคีย์บอร์ดข่มขู่ไม่หยุด ล่าสุดดูเหมือนจะหนักข้อขึ้นนะคะ หลังจากที่อ๋อม สกาวใจได้เปิดข้อความแชทของชาวเน็ตรายหนึ่ง ทักแชทเข้ามาขู่ฆ่าเธอในอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งสาวอ๋อมได้เผยผ่านทางแคปชั่นว่า คนเดิมค่ะ คนนี้นะ ฉันเรียกร้องคุณภาพชีวิตที่ดีให้คนที่เดือดร้อน มันต้องขู่ฆ่ากันเลยเหรอ อ่ะ เพิ่มอีกหนึ่งคดีแล้วนะ คุณไม่อยากมีคุณภาพชีวิตที่ดีหรอ ทุกคนแม่โดนคนนี้ขู่ฆ่า ซึ่งหลังจากที่สาวอ๋อมได้เผยโพสต์ดังกล่าวออกไป ก็มีบรรดาคนบันเทิงและแฟนคลับ เข้ามาคอมเมนต์เชียร์ให้ฟ้อง และเอาเรื่องให้ถึงที่สุด ซึ่งทางด้านอ๋อมเองก็บอกว่าจะแจ้งอีกหนึ่งคดี และนอกจากนี้ก็ยังมีแฟนคลับรายหนึ่ง แสดงความคิดเห็นว่า เดี๋ยวก็อ้างว่าป่วยซึมเศร้าเลยทำอะไรแบบนี้ ซึ่งอ๋อมก็ได้ยืนยันชัดเจนไว้ว่าไม่ยอมความค่ะ